สวัสดีครับ ผมปอล้อโตคัสตอมช็อปนะฮะ วันนี้มาทำคลิปโปรเจกต์ Honda c เจ็ดสิบ Custom ฮะ คือเหตุที่ทำคลิปนี้นะฮะ มีคำถามทุกครั้งที่ผมโพสต์เกี่ยวกับโปรเจกต์นี้ลงไปนะฮะ ก็จะมีคำถามว่าพี่ทำเท่าไหร่ ทำแพงไหม ทำยังไง เริ่มยังไงนะฮะ ผมเลยมาชี้แจงให้ฟังดีกว่าตั้งแต่ เริ่มต้นคร่าวๆนะฮะ เป็นแบบคร่าวๆดีกว่าว่าตั้งแต่เริ่มเราซื้อ ซี เจ็ดสิบ มาเนี่ย หรือว่า ซี ร้อย อะไรเงี้ย จะมาดัดแปลงให้มันเป็นสภาพแนวแนวประมาณเนี้ย ผมเรียกว่าแนว custom แล้วกัน พูดให้คลุมๆไม่แยกแยะว่าเป็นแนวอะไรนะ ซึ่งทางอินโดเวียดนามเขาจะชอบแต่งมาก แต่ก็จะแตกต่างกันที่ท้ายชุดท้ายอะไรเงี้ย หรือว่ารายละเอียดเนี่ยครับ อ่า นี่คันนี้ถ้าตามใน Facebook ผมนะ ก็คือ เกือบจะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละ แต่ตอนนี้มีปัญหาเรื่อง เครื่องอะ overhaul ไปแล้วแต่มันยังไม่จบ ด้วยคาดว่าจะมีปัญหาเรื่องในกระปุกเกียร์อีก ก็เลยต้องเปลี่ยนเครื่องใหม่นะฮะ เพราะว่าคันนี้เจ้าของเขาซื้อมาเป็นเป็นเข่งเลยดีกว่า แล้วมาประกอบเป็นคัน ตัวตัวตัวโซ่อย่าเพิ่งตกใจนะครับ มีตัวตั้งนะฮะ มีตัวตั้งดึงตรงนี้ อันนี้ให้ดูคร่าวๆ พอมีคำถามเยอะทุกครั้งทั้งที่ทำมาครับ ผมเลยทำคลิปด้วย แล้วเผอิญมานั่งนึกได้ว่าเฮ้ยรถในอู่เรามันทั้งสี่คันเนี่ยมันมีคันที่ยังไม่เริ่มและเริ่มและคือนับหนึ่งสองสามได้เลยอ่ะ ก็เลยเออเอามาแชร์ให้ฟังดีกว่า จะได้หมดปัญหานะฮะ เออว่าถ้าบอกเฮ้ยพี่ทำไมมันแพงทำไมมันจบแพงจัง รถคันไม่กี่พันจบเยอะอะไรเงี้ยผมมาเรียง เล่าให้ฟังกันเลยดีกว่านะฮะ เป็นทอดๆไปแบบอ่ะจะได้นึกภาพใครถามผมอีกผมก็จะเอาคลิปเนี้ยไปให้ดู อ่ะมาดูก่อนเลยนะฮะ เริ่มจากคันนี้ครับ อันนี้ Honda ซี เจ็ดสิบ ครับ คันนี้ของกำนันไกด์นะฮะ ซื้อมาเดิมๆครับ ทะเบียนครบนะฮะ อันนี้ยังไม่ได้เริ่มทำครับ อ่า เพราะว่าติดไอ้สามคันก่อนหน้านี้ <laughs> สามคันนี้ก็สองสามปีแล้ว ผมไม่ว่างทำเลย อันนี้แกก็ซื้อมาเป็นคู่ด้วย แต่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 น่าจะทำอีกละสไตล์หนึ่ง อ่า เดิมๆอ่ะ อย่างที่เราเห็นนะ มันก็จะมาสภาพนี้เลย โช้คตะเกียบ ดัมเบรกหน้าหลัง อ่ะ คันนี้วางเครื่องมาแล้วนะ อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้ อ่า พอจะทำก็ราคาในท้องตลาดแล้วแต่สภาพครับ มีตั้งแต่หลักพันอ่ะ จนถึงเกือบหมื่น เออ แต่ซื้อตัวแบบสวยๆมาล้มก็แล้วแต่คนแล้วกันนะ ก็เราก็จะได้ พวกเครื่องสายไฟอะไรที่มันดีกว่าขี่ได้ก็ยิ่งดีเนาะ มันก็ได้เซฟต่างๆนานาไปนะครับ ก็ให้ดู อันนี้ก็ซื้อมาหลักพันแล้วครับ แต่ข้อดีคือคันนี้ไม่มีทะเบียนนะฮะ อ่า พอเราซื้อมาได้ปุ๊บเนี่ยเครื่องดีมละ รื้อครับ จัดการรื้อออกทุกอย่างเราใช้แต่โครงกับเครื่องนะ ปึ๊บมันก็จะมาเป็นสภาพนี้ คันนี้ของน้องโดครับ คันนี้น้องโดน่าจะเป็น custom เนอะ หรือนัทธิดานี่แหละ อันนี้เขาทำมาแล้วแต่ทำไม่จบแล้วมาอยู่กับผมนะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้ก่อน ก็จะรื้อใช้แต่เนี้ยใช้แต่เครื่องกับโครง อ่า การตัดท้ายนะครับ เราก็มาตัดท้ายว่าเราจะใส่ล้อโตล้อที่ใหญ่ขึ้น พอตัดท้ายก็มีหลายแบบ เปรียบเทียบนะเห็นไหม ท้ายเดิมท้ายตัด อันนี้ท้ายผมแต่งมาเป็นแนวนี้ หรือถ้าทางอินโดได้เห็นภาพเขาจะตัดไม่ไม่มีหงอนตรงปลายอย่างเงี้ยเขาจะตัดสั้นๆเลย อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบ เปรียบเทียบไปดูอีก อ่าคันล่าสุดคันนี้เป็นถังแยกนะครับ น่าจะเป็น C อะไรเขาเรียก ซี หกเก้า เหรอ ครับ ผมก็มาเสริมชายตรงนี้ให้มันเล็กๆ เพราะ fairing ตัวนี้รู้สึกจะไอโครงตัวนี้รู้สึกจะเล็กกว่าชาวบ้านแล้วนะ เอามาเสริมนี้ดูครับ เปรียบเทียบทีละจุด แล้วแต่คนชอบครับ จะสั้นจะยาว จะเอาสไตล์ไหน แล้วแต่เลย แล้วแต่เจ้าของเลย อ่า แต่ชุดสามคันเนี่ยเขาทำพร้อมกัน ผมเลย ต่อเอ่อขึ้นยางทีละสามเส้นเลยนะสามคู่ อ่ะ โครงนะครับ จบ ต่อไปทำ swing arm ครับ อันนี้มีคนถามผมเยอะ swing arm อย่างที่เห็นนี้ให้ดูก่อน เป็น swing arm สามเหลี่ยมนะ ผมวางแนวประมาณนี้ อ่ะ ให้ดูคันนี้ วางคร่าวๆนะครับ พอเก็บได้ พอเก็บรายละเอียดได้ปุ๊บ ตั้งจิกตั้งจึกอะไรก็ว่ากันไปอะเก็บงานนะครับ อันนี้อยู่ที่ร้านสีนะครับ เนียนไม่เนียนดามเดิมข้างในเยอะแยะเลยนะครับ ก็อ่ะเข้ามาดูกันนะ ก็จะประมาณนี้ก็ขึ้น arm สามเหลี่ยมที่มาของ arm สามเหลี่ยมตอนแรกเราก็จะ มันจะเป็นเหล็กสี่ชิ้นนะ ทำไมที่ผมบอกว่าเฮ้ยผมทำส่งไม่ได้คือหนึ่งมันเป็นแป๊บดับหนึ่งอย่างละ แล้วมันต้องเอา เดี๋ยวผมผมพิงให้ดู มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับเอาสองอันเนี่ย ก็มาดูดามหาจุด แล้วทำเป็นปากฉลามนี้ผ่าเข้าหากัน ซึ่งตรงเนี้ยเราก็ต้องขึ้นจิกล้ออีก อ่าเอาล้อเข้าวางหา center ประมาณไหนแล้วเราก็วางตำแหน่ง แล้วก็ตัดหาเข้าหากันเป็นปากฉลามนี้ อ่าก็จะได้ทรงประมาณนี้ใครจะทำเป็นตั้งโซ่อะไรก็แล้วแต่เลยนะครับ อ่า เนี่ยอันนี้คือจุดหนึ่งละที่ยากเลย พอยากอย่างเงี้ยมันก็ ผมว่าถ้าทำส่งไปอ่ะแล้วคนมีคนถามว่าพี่ส่งไปได้ไหมอ่ะถ้าผมส่งไปเงี้ยถามว่าพี่มีจิกขึ้นไหมมันก็ไม่มีจิกขึ้นอ่ะไม่มีจิกตัวรถอ่ะ แล้ววางอ่ะการวางมันก็จะบิดไปบิดมาเอียงไปเอียงมาคราวนี้อ่าพังอีก <laughs> ผมว่าผมน่าจะโดนด่า ถ้าเอาไปแล้วช่างที่ติดตั้งที่มีความเข้าใจผมว่ามีเยอะนะ แต่ราคาจะสูงเข้าไปอีก การทำให้เขามาดัดอะไรเงี้ย ให้เขามาเชื่อม ผมว่ามันก็แพงกว่ารถแล้วนะ บอกเลย <laughs> เพราะข้างในนี้ต้องมีดามนะครับ ไม่ดามไม่ได้นะครับ ดูกัน เพราะข้างในเนี่ยมัน มันเป็นเหล็กให้บางๆนะครับ ตัวถังรุ่นเก่าเนี่ย เราต้องมีดามเสริมอะไรข้างในนอกในหมดเลยนะ เพื่อให้มันยันไว้ เพราะเราเป็นหลังแข็งครับ แรงกระทำทั้งหมดมันจะตกอยู่ที่โครงนะฮะ เพราะเดิมๆมันเป็นโช้คอัพไง มันยึดข้างล่างเป็น swing arm มีโช้คอัพ พอเราดามเป็นหลังแข็งพวกนี้ภาระทั้งหมดมันจะตกอยู่ที่โครงนะครับ ครับ มันก็เลยต้องดามครับ ด้านในผมมีดามหมด ประมาณนั้นแต่ไม่มีเสริมเลยนะครับ ทำไมไม่มีโช้คหลังแล้วมันจะขี่ได้ไหม แบบฮาร์เลย์แล้วหลังแข็งเขาปล่อยลมอ่อนนะครับ แล้วรถพวกนี้ขี่หล่อครับ เราไม่ได้ขี่เร็ว ขี่เร็วกลิ้งแน่นอนนะครับ ไม่มีโช้คครับบอกเลย <laughs> อ่า เรื่อง swing arm ก็หนึ่งอย่างแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ ตะเกียบหน้าเดิมนะครับ มาดูด้านหน้าต่อ ตะเกียบหน้าเดิมจะเป็นอย่างนี้ ติดติดอย่างนี้นะครับ ตะเกียบหน้าเดิม เป็นระบบขาไก่นะครับ รับน้ำหนักเวลาเบรกปุ๊บ มันจะขึ้นลงตกหลุมมันจะขึ้นลง อ่า เดิม อันนี้ผ่าครับ ผ่าขยายแบบที่หนึ่งแบบสี่เหลี่ยมนะฮะ ที่ผมทำ fix ไว้ให้ fitment มันขนาดนี้ครับ ไม่ต้องยุบครับ ล็อกครับ ล็อกทุกอย่าง ล็อกขาไก่ ล็อกขาไก่หมดนะครับ คันนี้ดูเหมือนไม่ทำแต่ก็ทำครับ ล็อกขาไก่ด้านในครับ ผ่าขยายนี่ผ่าแบบผ่าเล็กครับ อ่า ทำไมต้องล็อกนะฮะ เพราะว่าถ้าคุณใส่ยางไซส์เนี่ย ความสวยงามมันอะคือ ความสวยงามของมันคือจะสวยงามประมาณนี้เลย คือ fitment ประมาณเนี้ยมันสวย มันเตี้ยๆสวย แต่ถ้าคุณไม่ล็อกขาไก่ คุณต้องการมีเบรกหน้าอยู่ ให้มันทำงาน มันจะสูงกว่านี้ประมาณ สองสาม นิ้วเลย เพื่อให้ เพื่อให้ยางที่มันใหญ่ขึ้นเนี่ย มันยุบขึ้นยุบลงได้ เวลาเบรกปุ๊บมันยุบขึ้นยุบลง แต่ระบบขาไก่นะครับ มันมีจุดยืดอยู่ โช้คเขาอยู่ข้างบนนี่นะ โช้คเขาอยู่ข้างบนนี่ ตรงมานี่ พอยางเริ่มใหญ่อ่ะ มันจะบิดได้ มันหน้า หน้าสัมผัสกับถนนมันเยอะ มันจะบิดซ้ายบิดขวาเงี้ยครับ เอียงไปเอียงมาเงี้ยครับ อ่า ติดตะเกียบแน่นอนนะครับ ไม่รู้จะโยกเห็นหรือเปล่าเนี่ย น่าจะ น่าจะพอเข้าใจนะ ผมว่าคือ คือมันไม่ได้เหมือนโช้คกระบอกโช้คเราที่แบบมันค้ำ แล้วโช้คมันจะตรงครับ พอมัน มัน มันมีโช้คอยู่เนี่ย หูโช้คล่างอยู่เนี่ย ขาที่ยื่นยาวมาครับ ยิ่งยางใหญ่มันยิ่งแกว่ง ล็อกดีกว่าครับ แต่สไตล์เนี่ยคือคือสามคันเนี่ยตั้งใจไม่มีเบรกหน้าอยู่แล้ว เป็นแบบแนวโอ s คูลเลย ขับช้าๆ มีแต่เบรกเท้า เออ มันก็ต้องเป็นอย่างนี้ครับ ก็ต้องเลยต้องล็อกขาไก่ เขาเนี่ยล็อกยังไงแล้วแต่ความชอบแล้ว แล้วแต่แต่ละคนแล้ว แต่ผมแนะนำให้ล็อกนะ ล็อกตายไปเลย ง่ายกว่า แล้วล้อตรงเนี้ย center มันก็จะได้ไม่ดิ้นด้วย มันก็ได้รับแรงมันด้วย เพราะหน้ายางมันใหญ่ขึ้น อ่ะ อันนี้อีกหนึ่งจุดเนาะ แฮนด์นี่ก็แล้วแต่ความชอบนะฮะ อ่ะต่อไปมาอีกจุดครับถามบ่อยๆครับเรื่องนี้พี่ยางใช้เบอร์อะไรหน้าหลังล้อเท่าไหร่นะฮะ ล้อหน้านะครับล้อหน้าดูกัน ขนาดสิบเจ็ดนิ้วครับกว้างสามนิ้ว รัดด้วยยางของ เอ่ออันนี้เป็น ไอ อาร์ ซี นะครับฟันเลื่อยไปหาได้เลยนะ ไอ อาร์ ซี ฟันเลื่อยมีเบอร์เดียวนะฮะมีอยู่หนึ่งคู่หน้าหลังมีเบอร์เดียวแบบเดียวเท่านั้นนะ ร้อยสิบเจ็ดสิบสิบเจ็ดนะครับ อันนี้นี่นี่จริงๆมันใหม่มากนะผมเก็บไว้เก่า <laughs> เก็บไว้นานมาก อ่า ดุมนะครับดุมผมใช้ดุมย่อขึ้น อ่าขึ้นซี่เป็นซี่ดำหมุดทองนะฮะด้านหน้าเพื่อจะได้ดูเพียวๆบางๆนะครับดุมย่อพวกของแว้นนะเอามาใส่ อืม ล้อหลัง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนล้อจะล้ม <laughs> ล้อหลังนะ โอ้ยย้อนแสง เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเอาเอาออกมาให้ดูแป๊บหนึ่งเนี่ยโทษทีนะครับ ผมถ่ายลงในคลิปเป็น YouTube นะผมไม่ได้ไลฟ์นะ ล้อหลังครับเบอร์ร้อยสามสิบเจ็ดสิบสิบเจ็ดนะฮะ ขนาดนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ขนาดนี่ เห็นกันไหมเอ่ย สิบเจ็ดนิ้วครับ กว้างสามนิ้วครึ่ง ดุมหลังดุมเวฟครับเวฟดีมเหมือนกันหมด อ่าแล้วขึ้นซี่ดำหมุดทองเหมือนกัน รวมๆนะครับ ล้อนะฮะล้อดุมยางขึ้นทั้งหมดเนี่ยประมาณสองหมื่นนะครับหมื่นแปดถึงสองหมื่นนะ อืมลองเช็คราคาได้นะครับเฉพาะล้อเนาะ ล้อ ล้ออลูมิเนียม Racing Boy คู่เนี้ยก็น่าจะประมาณหกเจ็ดพันนะว่ะ ยางอีกประมาณสามพันกว่า ค่าดุมค่าซี่โน่นนั่นนี่ครับแตะหมื่นกว่าแน่นอนนะครับค่าขึ้นค่าดุมอันนี้ powder coat ดุมนะครับ ดุม powder coat ดำ ดุมย่อถ้าคุณหาร้านซื้อเฉพาะดุมหน้าได้ก็ถูกลงคนหาไม่ได้ก็ต้องซื้อคู่หนึ่งอ่ะก็บวกกันไปนะครับค่าขึ้นซี่นะครับซี่เบอร์ใหญ่ครับซี่ดำหมุดทองเป็นซี่เบอร์ใหญ่นะครับไม่ใช่ซี่เล็กนะ เพื่อดูรถใหญ่เนี่ยครับ เริ่มแล้วครับราคาไปแล้วครับเกินตัวรถแล้วนะ ต่อไปเนี่ยก็คือค่าตัดค่าเจาะ ค่าดามค่าเชื่อม อ่ากว่าจะมาเป็นทรงนี้นะครับมันก็ประมาณนี้ครับอย่างตัวเครื่องเนี่ยเมื่อมามามาถึงตัวเครื่องแล้วกันนะ ตัวเครื่องอ่ะก็แล้วแต่คนชอบเลยอย่างคันนี้ขอเครื่องเดิมๆขี่ไม่ขี่ขี่ไม่เร็วผมว่าเครื่องเดิมๆก็ได้แต่เครื่องเดิมที่เขาแบบ มันสภาพมันเก่ามากอ่ะผมก็เลยแนะนำว่าเดี๋ยวต้องซื้อ นันทิดาอีกคันหนึ่งประมาณ สองสามพัน เนี่ยคุ้มกว่านันทิดาที่สตาร์ทติดได้ สี่สิบ สตาร์ทขี่ได้เนี่ยเอามาลงดีกว่าจบเลยแล้วก็ทำเครื่องสีดำ ตัดดำเทาผมว่าจบเลยง่ายกว่า ถ้าซ่อมต่อผมว่าแม่งยาวยาวแล้วจะไม่จบด้วย เอออย่างคันนี้ครับคันนี้ก็เป็น c เจ็ดสิบ อ่าคันสีแดงนี้น่าจะอยู่กับผมนานหน่อยเพราะว่าเขาอยากจะได้แบบจอดเก็บโชว์เลยนะคันนี้น่าจะทำเยอะแต่แบบ ขอเวลาแก้นั่นแก้นี่ครับอย่างเครื่องคันนี้ผมทำเป็นคลัตช์แห้งเลยอย่างเห็นในรายการพี่จอนนะครับจอนไรเดอร์มาถ่าย คันนี้เป็นคลัตช์แห้งนะฮะ kick start คือทำแบบเอาเอาเอาให้สุดแล้วกันคันนี้ครับ พอรวมร่างแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้ เราก็มาตั้ง center กัน การเชื่อมการตั้งผมทำบนแท่นหมดนะครับทำบนแท่น jig หมดทำบนแท่นรางอะ H-beam นะ มันก็จะได้มาทรงนี้อ่ะเราจัด fitment ได้ละก็เป็นประมาณนี้ครับ พอทำทุกอย่างจบแล้วเนี่ย อย่างเชื่อมขัดเราก็ต้องคิดให้เผื่อช่างเชื่อมช่างโป๊ก็แล้วแต่เราต้องไปดีลงานว่าเฮ้ยพี่ต้องดึงแนวให้ผมนะ โป๊สันตรงนี้ผมเผื่อตรงนี้ให้พี่นะ ปิดรูนั่นรูนี่อะไรก็ว่ากันไปครับ พอเสร็จแล้วก็รื้อครับรื้อทั้งหมดทำสี มันก็กลายมาเป็นทรงนี้ครับ อย่างคันเนี้ยบอกโอ้พี่ทำแม่งแพงมาก จบแบบ คันนี้น่าจะจบประมาณเจ็ดแปดหมื่นนะ ค่าสีนะครับทำไมแพง ค่าสีที่ผมเลือกทำนี่คืออยู่ที่คุณลูกค้านะครับ ถ้าดูดีๆนะ คันนี้ตอนแรกเลือกเป็นสี ไม่รู้จะโฟกัสป่ะ สีเทาลัมโบไปไปมาไปไปจบที่สีของ Honda นะครับ ซึ่งมันเป็นคือสี metallic ครับ แล้วร้านทำสีทำทำโคตรเนียนนะบอกเลย เออแล้วก็ไปไหว้วานเขาทำเพราะรุ่นน้องที่รู้จักเขาส่งไปให้อีกทีครับ ยิงทรายปะผุยิงทรายจนถึงเหล็กหมดเลยนะ แล้วปะผุเริ่มใหม่กันเลย เขาเก็บงานได้เลยหมดเลยครับ คือเนียนมาก ราคาแพงนะครับ ค่าทำสีแพงแต่แต่บอกเลยว่าสมราคาสุดๆสำหรับผู้มีเงินนะ ผมบอกก่อนนะ ผู้มีเงินเท่านั้นนะครับ ถ้าเรามีงบน้อยแล้วก็จะพ่นสีสเปรย์พ่นทั่วไปก็อันนี้แล้วแต่ทำเป็นแนว rat rod เป็นสนิมก็ไม่ว่ากันนะครับ แต่อยากให้ดูทรงกับคนที่ถามว่าทำแค่นี้มันจบเท่าไหร่ ราคามันเตลิดไปไกลนะครับ มันซื้อรถใหม่ดีๆได้หนึ่งคันนะ ครับ อย่างพวกเนี้ย อันนี้ผมใส่ชั่วคราวนะครับ พวกก้านก้านวางเอ่อพักทงพักเท้าเป็น powder coat หมดนะครับ ผมเก็บใหม่หมดเลย คือทั้งคันคือต้องเนี้ยบใหม่หมดเลย คือเก็บเนียนอะ คือแค่ powder coat อะคิดดูแล้วกันนะครับ แค่ powder coat พวกก้านตรงนี้ครับ มีลูกปืนตาเดือกตาเหลือกค้ำ เป็นแบบตัวค้ำเบรกเนี่ยไอ้พวกนี้ก็ไม่ได้ถูกแล้วใครก็รู้ สมมติอะลูกปืนตาเหลือกเบอร์ใหญ่นะตัวหนึ่งก็หกเจ็ดร้อย สี่ร้อยยังต่ำอะ ใช่ไหมครับกึ่งทำนี้อีก <laughs> มันแพงฮะผมบอกมันแพง จะกดให้ถูกก็ได้แต่คุณก็ต้องหาที่ทำเองครับ อย่างสเตอร์เนี่ยสเตอร์อลูมิเนียม อันนี้ก็สักอันละประมาณเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยกว่าบาท โซ่นิดหน่อยอะไรเงี้ย แต่เดี๋ยวก็ต้องมี ซี เอ็น ซี ทำตัวดันตรงนี้ เราจะไม่ดันอย่างนี้นะฮะเพราะโซ่มันขับทางนี้นะครับ แรงขับมันโดนดึงข้างบนนะฮะเราต้องกดข้างล่าง อ่าทางเมืองนอกเขาก็จะมีตัวดันเหมือนกัน แล้วแต่คุณจะวางตรงไหนก็ได้ก็แล้วแต่ละกันนี่ผมแค่วางเอาแนวเฉยครับ ว่าเออใส่โซ่แล้วสีมันตัดไหมมันสวยไหมขาตรงขาตั้งเดี๋ยวก็เปลี่ยน แต่ตอนนี้รอเครื่องใหม่ก่อน รอรถคันใหม่เครื่องใหม่ก่อนนะครับอันนี้เลยหยุดไปครับ อย่างตุ๊กตาแฮนด์เนี่ยอะ นะครับเอ้ยโฟกัสหน่อย นะครับบูทเบิร์ดผมเป็นอลูมิเนียมหมดนะฮะ เหมือนล้อหน้าล้อหลังเหมือนกันก็คือบูทเป็นอันนี้บูทเป็นเหล็กแต่ powder coat หมดละ powder coat เก็บหมดเลยแฮนด์อลูมิเนียม อะไรเงี้ยไฟหน้าเป็น แอล อี ดี เจาะช่องเก็บสายไฟเลยเรียบร้อยนะฮะ ซึ่งคันนั้นก็เหมือนกันคันนั้นก็เป็นไฟกลมแต่ก็จะมีปีกบังอะไรเงี้ย ก็เป็นลูกเล่นที่จะใส่ไปให้กับลูกค้าแต่ละคนนะ อันนี้ก็ยังไม่รวมเบาะรวมสายไฟรวมโน่นนั่นนี่นะฮะก็เลยมาเอาให้ชมกันก่อนว่าถ้าใครอยากทำอย่างนี้จริงๆนะ ถ้าไม่นับราคารถนะครับ ถ้าไม่นับราคารถผมว่าสตาร์ทแล้วจนจบนะค่าแต่งอ่ะต้องมี สามหมื่น ถึง สี่หมื่น up เลยนะอันนี้คือทำเองแต่ถ้าคุณจ้างร้านแต่งอ่ะ กว่าผมจะรื้อเสร็จใช่ไหมรื้อแป๊บเดียวแล้วผมมานั่งทำพวกเนี้ย ไปส่งนั่นส่งนี่วิ่งซื้อล้อซื้อลงกลึงไปตั้งซี่โน่นนั่นนี่โอ้โห บอกเลยว่ามันใครลองทำแล้วจะรู้ว่ามันจบยากครับ มันถึงมีคนถามเยอะว่าพี่จบเท่าไหร่ทำแล้วแบบพอบอกราคาไป อ่ะบอกว่าแพงมันก็ต้องแพงนะครับโอ้โหมันไม่ได้ทำกันง่ายๆครับ โอ้โหนี่ยังไม่รวมเบาะนะ เออกับอ c เซสซอรี่ที่ใส่แบบ การการทำว่าราคามาขนาดนี้สี่ห้าหมื่นแล้วอ c เซสซอรี่ที่ใส่การเก็บรายละเอียดนะครับสุดท้ายครับเจ็ดหมื่นมีครับแปดหมื่นอาจจะโดนด้วย ถ้าไม่เชื่อลองทำเองครับผมบอกเลย เออ ก็เลยมาทำคลิปคร่าวๆให้ฟังว่าตั้งแต่ถ้าเรามี Honda ซี เจ็ดสิบ เดิมๆเนี่ย ค่อยๆทำมาเรื่อยๆเนี่ยต้องโดนอะไรมั่ง กว่ามันจะมาถึงจุดนี้ครับ มันมันเยอะฮะมันมันมันทำเยอะแล้วมันทำละเอียดทำง่ายๆได้ครับเยอะแยะมีให้เห็นนะครับแต่คนก็จะถามเยอะว่าอยากได้ swing arm อยากได้ผ่าอย่างนี้อยากได้ทรงอย่างนี้นี่ครับคือ fitment ที่คุณต้องดูเองว่าคุณจะชอบยังไงชอบประมาณไหน เอ่อ แค่ไหนที่พอกับเราแค่ไหนที่งบเราไปถึงครับหาช่างดัดช่างทำที่เขาทำได้อะไรเงี้ยครับ บางคนมีคนทำ swing arm คล้ายๆผมผมก็เลียนแบบเมืองนอกผมบอกบอกตรงๆรถทุกคันเราก็มาจากเมืองนอกครับดูเมืองนอกเป็น guideline แล้วเราก็มาหา fitment ที่มันลงตัวกับ กับของเรามากที่สุดเออไม่จำเป็นต้องเป็นทรงนี้ทรงอื่นก็ได้ ครับแต่ไม่มีแต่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 ก็มีคนทำครับเขาบอกไม่ได้สวยเหมือนผมอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบไม่ใช่ว่าของพี่เขาไม่สวยนะคือคนของเรามันชอบไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยว่ะผมทำแนวนี้แล้วมันมันลงตัวกับโปรเจกต์ผมอย่างเงี้ยผมก็โอเคแล้วแหละ ลูกค้าผม happy ผมถือว่าจบ ครับก็มารีวิว คร่าวๆให้ฟังนะฮะว่า ตั้งแต่หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยจนมาถึงตอนเนี้ย มันจะเสียแค่ไหนครับ เอ่อยิ่งเก็บมากยิ่งรายละเอียดเยอะยิ่งแพงนะ นี่ยังไม่ได้ลงลงรายละเอียดตัวเครื่องนะครับถ้าคันนี้ถ้าเครื่องมาปุ๊บถ้ารื้อทำ powder coat หรืออะไรเงี้ยเดินทงเดินท่อแล้วแต่เจ้าค้าลูกค้านะ แล้วเปลี่ยนนงเปลี่ยนน็อตอะไรเงี้ยก็ว่าไปเนี่ยมันก็จะราคาก็พุ่งตามที่เรารู้กันอยู่แล้ว ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากไปด้วยสำหรับใครที่แบบถามผมว่าพี่ผมมีงบเท่านี้รถคันหนึ่งผมมีรถมีสร้างรถมันจะจบเท่าไหร่ดีพี่ บอกว่าแพงครับทำใจนะ แพงแน่นอน โอเคครับผมก็ขอจบคลิปเกี่ยวกับอธิบายเกี่ยวกับการทำ ซี เจ็ดสิบ แค่นี้แล้วกันนะฮะ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกันนะครับ เพื่อนๆใน YouTube นะฮะ คอมเมนต์ถามผมผมบอกเลยผมไม่ตอบนะ ผมไปตอบใน ผมสะดวกตอบใน Facebook นะฮะ ตามไปในใน Facebook นะครับผม ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ